ตะกี้เห็นบ่ หัวขวัญเขาเห็นบ่ จากฟันโยกยางเห็นบ่ ตะกี้มันไปถืกที่เจ้าของหรอ
ตอนนั้นเอาออกให้พี่คิมหน่อย
เออ ถือกล้องเนาะ
พี่คิมเอาออกให้ เดี๋ยวเอาออกให้พี่คิม
ไม่อยากฟัง ยังไงก็มีกล้องถ่ายอยู่
ก็แป๊บเดียวนั่นแหละ
นั่นน่ะ ไหน ไหน ไม่ให้รอป่ะ
หลุดแล้ว
เก็บป่ะ
อ้าปาก
พี่เบิ่งเบิ่ง